สวัสดีครับ วันนี้ครับไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดครั้งแรกของช่องเลยนะครับ พาทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับ ตรงบริเวณ ชายหาดพัทยานะครับผม วันนี้เป็นวันลอยกระทงนะครับ ก็เลยถือโอกาสพาทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับ ตรงบริเวณชายหาดนะครับ ในวันลอยกระทงนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเดินไป ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ตรง ทางเดินนะครับผม วันนี้เราจะเริ่มตรงหน้าบริเวณห้างเดอะเบย์นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับผม จะเดินไปที่เขาจัดงานนะครับ วันนี้เขาจัดงานตอนที่หาดกิจกรรมนะครับ ตรงบริเวณ พัทยากลางเหมือนเช่นเคยครับ ตั้งเวทีตรงนู้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเดินไปชมนะครับ ตรงบริเวณที่เขาจัดงานนะครับ ตอนนี้ก็มีพ่อค้าเอา กระทงมาวางขายตรงบริเวณทางเดินกันแล้วนะครับผม ตอนนี้เวลาประมาณทุ่มทุ่มหนึ่งนะครับ ประมาณหนึ่งทุ่มแหละ ก็คนยังมา ไม่เยอะนะครับ คาดว่าตอนนี้น่าจะ ไปลอยกระทง ตามวัดกันอยู่นะครับ ปกติที่พัทยานี่ก็ คนเขาจะไปลอยกระทงกันที่วัดนะครับ แล้วก็ดึกๆนะครับ ประมาณ สามทุ่มสี่ทุ่มถึงจะเริ่ม มาที่ชายหาดกันนะครับ วันนี้ร้านขายกระทงเพียบเลยครับ ตรงชายหาด ตรงนี้ก็เป็นบริเวณหน้าศาลพระเจ้าตากนะครับ วันนี้ที่พัทยาก็จะมีจัดงานลอยกระทงกัน หลักๆสามจุดนะครับ ก็คือที่ชายหาดพัทยานะครับ แล้วก็ลานโพตรงตลาดลานโพนาเกลือนะครับ ส่วนอีกจุดก็จะอยู่ที่ ศูนย์กีฬาทางน้ำที่จอมเทียนนะครับผม แล้วก็ตาม วัด ต่างๆในพัทยาก็จะมีจัดงานลอยกระทงเหมือนกันนะครับ แต่ในส่วนของเมืองพัทยานี่จะหลักๆอยู่สามจุด อย่างที่กล่าวมานะครับ สำหรับงานที่เมืองพัทยาจัดนะครับ ก็จะมีการประกวดกระทงนะครับ กระทงสวยงามนะครับ แล้วก็มี การแสดงโชว์ฟ้อน แล้วก็มีคอนเสิร์ตฟรีคอนเสิร์ตนะครับ ช่วงดึกนะครับ วันนี้รู้สึกว่าจะเป็นวงพาราดอกนะครับ มาแสดงนะครับ ปิดท้ายงานนะประมาณสัก สี่ทุ่มถึงห้าทุ่มประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นหน้าโรงแรมทวินปาล์มนะครับ สอดถัดไปก็จะเป็นฮาร์ดล็อก รถก็จะเริ่มชะลอตัวนะครับ เริ่มจะรถจะติดบริเวณนี้ น่าจะติดยาวไปจนถึงหน้าห้างเซ็นทรัลนะครับ ระหว่างทางที่เดินไปตรงเวทีก็จะมีร้านขายกระทงนะครับ วางขายเป็น จุดๆนะครับ เป็นระยะระยะตลอดแนวทางเดินนะครับ ตรงบริเวณชายหาดก็ยังมีคนน้อยอยู่นะครับ คนยังไม่มากันเท่าไหร่เนาะต้องรอสักประมาณสองสามทุ่มนะครับ
एक काम करते हैं, उधर मुंह करके बैठते हैं, वहाँ पे कुछ छूट रहा है।
อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับ ตรงบริเวณชายหาดนะครับ เมืองพัทยานะครับผม ก็วันนี้พาทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับ งานลอยกระทงนะครับ จัดที่ชายหาดพัทยานะครับผม
เราก็จะได้นอนตื่นสายได้
ตอนนี้ก็กำลังเดินนะครับ มุ่งหน้าไปสู่ตรงบริเวณเวทีที่เขาจัดงานนะครับ ตรงพัทยากลางนะครับผม ข้างหน้าก็จะเป็นตรงบริเวณเขาจัด กิจกรรมนะครับ ตรงเวทีนะครับผม ก็เราก็จะได้ยินเสียงนะครับดนตรีนะครับ เสียง ตอนนี้เหมือนกำลังจะประกวดอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์นะครับ เต็นท์ที่พักของอ่า นักแสดงนะครับผมที่จะ ที่มานั่งรอนะครับ เตรียมจะขึ้นแสดงบนเวทีนะครับ ชุดไทยสวยๆทั้งนั้นเลยครับ คาดว่าโชว์บนเวทีน่าจะอลังการนะ จะมีหลากหลายนะครับ น่าจะมีหลายชุดเลย โอ้พอมาถึงบริเวณนี้คนเริ่มเยอะนะ หนาแน่นมาก นี่ก็เป็นบริเวณเวทีนะครับ ด้านนู้นนะครับผม รู้สึกว่าจะใช้เป็นเวทีเดียวกันกับ งานพลุนะครับผม ซึ่งงานพลุก็เพิ่งจบไปเมื่อสองวันที่แล้วนะครับ วันที่ยี่สิบสี่กับยี่สิบห้านะครับผม แล้วก็มาต่อด้วยงาน ลอยกระทงวันที่ยี่สิบเจ็ดวันนี้เลยนะครับ
อยู่ไหนลูกมาเลยสำหรับชุดการแสดงนะคะที่น้องเตรียมมานะคะ วันนี้แต่ละคนจะต้องแสดงไม่เกินสามนาทีนะคะ
นี่ก็จะเป็นบริเวณนะครับที่เขา จัดงานนะครับผม
ให้เจ้าหน้าที่เตรียมตั้งแถวของน้องแต่ละคนได้เลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกระทงนะครับ ที่ประกวดตอนกลางวันนะครับ ตรงบริเวณนี้นะ ก็จะมาตั้งโชว์ตรงนี้นะครับแล้วก็จะ
ครับเด็กหญิงลีนาสิริสัมพันธ์ครับ หมายเลขที่หก
น้องดีจังค่ะดีจังอยู่ไหนคะหมายเลขหกค่ะ
ให้นักท่องเที่ยวได้ชมนะครับผม
ดีจังค่ะขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ
ก็จะมีของโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนะครับ ในเมืองพัทยานะครับ
ลำดับต่อไปให้เตรียมตัวได้เลยนะคะ
ส่งเข้าประกวดนะครับ
หมายเลขเจ็ดใช่ไหมคะหรือหมายเลขอะไรคะ
ครับเด็กหญิงทองแท้ผู้หาทรัพย์ครับเตรียมตัวได้เลยครับ
อ่า ให้เตรียมการแสดงได้เลยนะคะ เพลงส่งให้พร้อมนะคะ
อ่ามาแล้วนะครับเด็กหญิงเวียนาสิริสัมพันธ์ผู้เข้ารอบหนูน้อยนพมาศเก้าคนนะฮะ
ตรงนี้ก็น่าจะเป็น บริเวณทางเข้าที่จะเข้าไปสู่หน้าเวทีนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้ความสามารถของน้องๆน้องจะแสดงอะไรให้พวกเราได้รับชมกันค่ะ
จะอยู่ตรง บริเวณแยกพัทยาเหนือพอดีเออพัทยากลางพอดีนะครับทุกคน
วันนี้จะแสดงในชุดอะไรคะ
ก็จะมีฉากตรงนี้ไปให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกันนะครับ
อ๋อ พูดภาษาอังกฤษนะคะข้างหน้าลูกมา โชว์เลยค่ะ
ด้านซ้ายเป็นถนนมาจากพัทยาเหนือนะครับ ตรงนี้นะครับ ลงมาจากพัทยาเหนือมาจากสุขุมวิทนะครับ ขับตรงลงมาก็จะมาถึงลานกิจกรรม ชายหาดตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าหน้าเวที แต่ผมจะยังไม่เข้านะครับ เดี๋ยวจะพาเดิน ไปชมบรรยากาศด้านห้างเซ็นทรัลนะครับ
ค่ะน้องนะคะบอกว่าโชว์ความสามารถพิเศษนะคะในการ speech ภาษาอังกฤษก็
พอเราข้ามมาถึงโซนนี้ก็คนเริ่มจะหนาแน่นนะครับ คน เริ่มเดินกันพลุกพล่านพอสมควรครับ
ลอยกระทงของเมืองพัทยาของเรานะคะโอ้ผ่านไปด้วยเวลาอันรวดเร็วนะ คะสำหรับคนที่หนึ่งนะคะน้องยินจังไปต่อเลยค่ะคนถัดมานะคะหมายเลขเจ็ดคิวเด็กหญิงทองแท้ผู้หาทรัพย์ค่ะ โดคุณน้องหมด
ทางด้านเซ็นทรัลนี่คนเยอะมากเลยนะครับ กระทงก็มีขายตลอดทางเดินนะครับผม หาซื้อกันได้ที่นี่เลย มีให้เลือกเยอะแยะครับมากมายนะครับ มีทั้งกระทงที่ทำจากขนมทำจาก กล้วยนะครับ ต้นกล้วยใบตองนะครับ วัสดุธรรมชาตินะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็รณรงค์กันนะครับ ให้ใช้กระทงที่ ย่อยสลายได้เนาะ ศิลปินเปิดหมวกครับผม กระทงสวยๆทั้งนั้นเลยครับ โอ้บริเวณนี้คึกคัก คึกคักจริงๆครับทุกคน ก็สวัสดีหนึ่งท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ การไลฟ์สดของช่อง TongToey แฟมิลี่ของเรานะครับ วันนี้ไลฟ์สดเป็นครั้งแรกของช่องเลยนะครับ ก็เลยถือโอกาสพาทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับงานลอยกระทงนะครับ ที่ชายหาดพัทยานะครับผม ตอนนี้คนเริ่มออกมากันเยอะแล้วครับ ตรงบริเวณหน้าห้างเซ็นทรัลบีชนะครับผม เอ๊ะทำไมตรงนี้ดูมืดๆไม่มีไฟนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ
ว่าไปไหนไหมวันนี้ไม่ไปแล้ว
กระทงครับสวยๆครับ กระทงใบตองครับ อย่างนี้ขายยังไงครับพี่
สองร้อยห้าสิบจ้า
โอ้สองร้อยห้าสิบนะครับโอ้สวยๆงั้นเลยนะครับ
ใช่พี่
กระทงแล้วใหญ่ๆอย่างนี้เท่าไหร่เนี่ย อันใหญ่เนี่ย
อันนี้หนูขายพันสอง
โอ้อันนี้พันสองครับทุกคนใหญ่ๆเลยนะ สองร้อยห้าสิบครับล่ะ โอเค อันนี้ก็อันละร้อยนะครับ ราคาเขา เขียนไว้ให้ดูเลย ปีนี้ผิดคาดนะครับ นึกว่าจะคนจะยังไม่เยอะนะครับ เพราะปกติทุกปีคนจะมากันดึกๆนะครับ ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มนะครับ ปีนี้โอ้โหนี่เพิ่งจะทุ่มหนึ่งไงนะ เพิ่งจะหนึ่งทุ่มยังคนมาเดินกันเต็มแล้วครับชายหาด ก็สวัสดีนะครับสำหรับที่เข้ามาชมไลฟ์สดของTongToey แฟมิลี่นะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับว่านี่เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกของช่องนะครับ ถ้ามีการผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกคนไว้นะ ตรงนี้ด้วยนะครับผม รู้สึกว่าตรงบริเวณหน้าห้างนี่จะมืดๆนะครับสปอตไลท์เขายังไม่เปิดนะตรงนี้ กระทงมีขายตลอดแนวครับ ตลอดแนวทางเดินเลยครับผม นี่ก็กระทงทำจากขนมนะ สีสดๆสวยๆเลยอันนี้ย่อยสลายได้โดนน้ำนะครับ สวยๆเลย
รักสิ่งแวดล้อมพี่
อย่างนี้ขายเท่าไหร่ครับผม อ๋อมีแปดสิบมีหนึ่งร้อยนะครับ
รักสิ่งแวดล้อมครับ
ผมเป็นอาหารปลาได้ด้วย
ใช่ครับ มาแล้วนะครับ
นี่แหละครับตามนโยบายที่เขารณรงค์กันเลยนะครับย่อยสลายไม่ใช้ของ อ่าไม่ใช้ตะปูนะครับไม่ใช้ของมีคมนะครับในการทำกระทงนะครับ สุดยอดสุดยอด ตอนนี้ตรงบริเวณเวทีเขาก็มีกิจกรรมนะครับเอ่อผมไม่แน่ใจว่าเขาประกวดหรือว่าเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวสักพัก ก็จะกลับไปถ่ายที่ตรงบริเวณเวทีนะครับแต่ตอนนี้พาทุกคนเดินมาชม บรรยากาศตรงบริเวณทางเดินนะครับที่ผู้คนเดินกันคึกคักมากครับผมพลุกพล่านน่าดู ซ้ายมือนี่เป็นหน้าห้างเซ็นทรัลแล้วนะ ตรงนี้นะครับผม โอ้อันนี้สวยเลยครับกระทงพญานาค โอ้โหสุดยอด อลังการงานสร้าง อันนี้ราคา เจ็ด
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
ก็จะมีห้าร้อย
อ่า
มีห้าร้อยแล้วก็สองร้อยนี่ two hundred
ถ้าเป็นพญานาคนี้ก็คือเจ็ดร้อยเหรอครับพี่อ่าโอเค ก็ อันนี้ อันนี้ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่จะหนึ่งพันนะครับผม ผมขออภัยนะครับ เมื่อกี้ กล้องสะดุดไปนิดนึงครับ อันนี้เป็นหนึ่งพันนะครับ ราคาหนึ่งพันนี่ใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็ลดหลั่นลงมานี่เจ็ดร้อยนะครับผม อันนี้ทำมาจากอะไรครับพี่ผ้าหรือว่าริบบิ้น
เป็นริบบิ้นค่ะแล้วก็เป็น
อ๋อเป็นริบบิ้นนะครับ
ใบตองด้วยค่ะผสมใบตองแล้วก็ใบกวนอิมแล้วก็วาสนา
ครับผม อ๋อ แล้วก็มีตรงนี้ห้าสิบบาทนะครับกระทงเล็ก
สิบบาทร้อยหนึ่งสองร้อยแล้วแต่แล้วแต่ลวดลายและแต่ไซส์ค่ะ
ครับผม โอเค
อันไหนดีคะ
สวยงามครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง สร้างรายได้นะครับผมให้ พ่อค้าแม่ค้านะครับผม อันนี้ทำมาจากโคน โคนขนมโคนไอติมนะครับผม สวยๆเลย ก็เป็นการนำเสนอไอเดียที่ถือว่าดีนะครับ อันนี้กระทงเป็ดน้อยครับทำมาจากอาหารปลา ก็โอเคครับสำหรับ การไลฟ์สด ครั้งนี้นะครับ ก็ขออนุญาตปิดคลิปตรงบริเวณนี้นะครับผม เดี๋ยวยังไงก็ ฝากติดตามนะครับ ผลงานของเราด้วยนะครับช่อง TongToey แฟมิลี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปกลับไปถ่ายเป็น ภาพบันทึกนะครับ เดี๋ยวไปตัดต่ออีกทีนึงก็ไปลงเป็นคลิปให้ ทุกคนได้ชมในช่องในช่องอีกทีนึงนะครับ กับภาพบรรยากาศทั้งหมดนะครับรวมๆนะครับ ส่วนไลฟ์สดก็พามาเดินชม ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นไลฟ์สดครั้งแรกนะครับ ต้องขออภัยด้วยถ้ามีผิดพลาดอะไรนะครับผม โอเคครับ ขออนุญาตปิดไลฟ์สดนะครับผม